ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
รอยแตกร้าวของผนังนั้นต้องมีการซ่อมทุกครั้ง รอยแตกร้าวนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้จากปูนฉาบแรงตึงผิว หรือการตีน้ำเร็วตีน้ำช้า รอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นบนผนังนั้นมีทั้งขนาดเล็กใหญ่นะครับ หรือเล็กกลางใหญ่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง สอง มิลนะครับ หรืออาจจะมากกว่า วันนี้มาดูขั้นตอนการซ่อมหรือการแก้ไขปัญหารอยแตกร้าว โดยที่เราไม่ต้องกรีดกัน โดยปกตินั้นรอยแตกร้าวที่เราจะโป๊ซ่อมนั้น จะมักจะมีการกรีดให้กว้างขึ้นแล้วถึงจะใช้วัสดุซ่อมอุดโป๊นะครับ แต่วันนี้รอยแตกร้าวมีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ศูนย์จุดสอง มิล จนถึง หนึ่ง มิล แล้วก็กว้างสุดอยู่ที่ประมาณ สอง มิล เป็นการซ่อมรอยแตกร้าวที่อย่างดังกล่าวนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิล จนถึง สอง มิล โดยที่ไม่มีการกรีดเพิ่ม แต่ใช้วัสดุอุดซ่อมรอยแตกร้าวที่สามารถอัดเข้าไปในรอยแตกร้าวได้นะครับ มาดูภายในนะครับที่จะทำให้ดูนะครับ เป็นการใช้วัสดุอุดซ่อมรอยแตกร้าวเข้าไปในผนังนะครับ นี่คือรอยแตกร้าวข้างบนนี้นะครับ จะแตกร้าวประมาณ สอง มิล เราใช้เกรียงนะครับ ตักในส่วนของวัสดุอุดซ่อมรอยแตกร้าว แล้วปาดแบบขวางนะครับ ตักมาแล้วปาดแบบขวางไปตามร่อง เพื่ออัดให้วัสดุอุดซ่อมรอยร้าวนี้เข้าไปในร่องลึกเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่มีการกรีด เราใช้เกรียงตักอัดปาดอัดปาดอัดนะครับ เข้าไปในร่อง การปาดอัดหรืออัดปาดเข้าไปในร่องเป็นลักษณะแนวขวางนั้น คือการที่เราพยายามดันหรืออัดให้เนื้อวัสดุซ่อมรอยแตกร้าวนั้นเข้าไปในร่องรอยแตก ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกเล็กตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง หนึ่ง มิล สอง มิล นะครับ เป็นการอัดเข้าไปในร่อง ที่สำคัญคือการอัดซ้ำครับ ในการที่เราอัดเข้าไปแล้วเราปาดให้เรียบ หลังจากนั้นถ้าเราเห็นว่าส่วนไหนที่มันมีการยุบตัว หรือส่วนไหนที่มันยังไม่เต็มร่อง เราสามารถตักวัสดุนั้นมาปาดอัดเพิ่มแบบนี้ครับ นี่คือการปาดและก็อัดเพิ่มเข้าไปในร่อง เพื่อให้เต็มร่อง ที่สำคัญเมื่ออัดหรือปาดเข้าไปในร่องแล้ว เราต้องใช้เกรียงปาดขอบด้านข้าง ที่ส่วนที่ล้นนะครับ ออกให้เรียบตั้งแต่แรก หลังจากเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะลง skim coat นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของผนังที่ซ่อมรอยแตกร้าวโดยที่ไม่ต้องกรีด แล้วก็ฉาบ skim coat ฉาบบาง รอแห้งทาสีรองพื้นปูนเก่า หรือรองพื้นปูนใหม่ แล้วก็ทาสีทับหน้าที่เป็นสีจริงนะครับ นี่ครับมาดูหลังจากเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ผนังที่สวยงามแบบนี้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหารอยแตกร้าวบนผนังหรือตามมุมวงกบนะครับ หลังจากนั้นทาสีก็จะสวยงาม ท่านที่สนใจสั่งซื้อวัสดุซ่อมรอยแตกร้าวแบบนี้ได้ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ขอบคุณมากครับ